เคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเว็บหนึ่งสี่หนึ่งโซนนะครับผมก็เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับ เปิดเพื่ออยากให้น้องๆได้ รหัสดีๆเล่นกับอ๋อเล่นกันทุกคนโอ้โหทุกคนดูดิ แบบเขาเขียนหน้าเว็บเลยนะดูดิทุกคน เป็นเว็บเปิดใหม่นี่ครับนี่นะครับ ก็จะมีผู้โชคดีล่าสุดอยู่นะครับห้ารายการล่าสุดนะครับนี่สุ่มได้ของรางวัลหมัดไซตามะนะครับสุ่มได้เมื่อเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบเก้า นี่ครับผมดูดิแบบมีคนสุ่มได้ของรางวัลมากมายเลยนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเอ่อ สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับแล้วก็สมัครชื่อผู้ชื่อผู้ใช้งานนะครับผมเออ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับใส่ไป ตามที่เราจำได้เลยนะครับผม ใส่ไปมั่วๆเลยก็ได้นะครับแต่เราต้องจำได้นี่ครับผม นี่นะครับแล้วก็กด จะไม่ต้องใช้โปรแกรมอัตโนมัติต่อนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับผม นี่ครับอาจจะมีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ สำเร็จนะครับสมัครสมาชิกสำเร็จนี่ครับผมมันก็จะเข้ามาหน้านี้ครับหลังจากนั้น เราก็กดเข้าไปตรงที่คำว่าเติมเงินนะครับ นี่นะครับ เราจะเติมแบบ อั่งเปา wallet นะครับผม นี่เราก็ดูวิธีการเติมก็ได้นะครับนี่ครับเลื่อนมาตรงนี้นะนี่เห็นไหมครับ มันจะเขียนบอกอยู่นะครับผมแล้วก็มาตรงซองของขวัญนะครับแล้วก็กดสร้างซองนะครับ เป็นเป็นหนึ่งซองนะครับแล้วก็กดสร้างซองนะครับ นี่นะครับมันก็จะมาอย่างนี้แล้วกดยืนยันไปกดปุ่มยืนยันแล้วคัดลอกลิงก์มาครับประมาณนี้นะครับผมอืม พอเราคัดลอกลิงก์มาแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกดเติมเครดิตไปเลยนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าหลักเลยนะครับ อืมประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเติมก่อนนะครับเดี๋ยวผมมานะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เราสุ่มไปหมดไปตั้งหลายเครดิตแล้วนะครับดูเครดิตผมเลย เหลืออยู่สองร้อยหกสิบห้านะครับจากสี่ร้อยเครดิตนะครับรอบนี้ผมจะทำการสุ่มนะครับผม สุ่มจนกว่าจะได้ครับเอาแบบจนกว่าจะได้ครับไม่ได้ไม่ยอมนะครับเติมเพิ่มเลยนะครับ คือแบบยังไงครับทุกคนรอบนี้มันต้อง ต้องเฮ้ย เอ้าคิดว่าจะได้ ไอ ดี หมวก F แต่ได้ ไอ ดี แรกนาล็อกนะครับหัวค้างคาวนะครับเฮ้ยทุกคน นี่ไงทุกคนคือแบบมันเขียนบอกตรงนี้เลยนะผมก็ขอเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมีคนแบบเข้าไปอะไรเงี้ยผมจะเอาไปเล่นแบบคนเดียวอะไรเงี้ยครับทุกคนก็คือมันได้จริงนะครับเว็บเอ่อเว็บอะไรวะ หนึ่งสี่หนึ่งโซนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะ เล่น
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รหัสตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับผมก็ อาทิตย์หน้าผมอาจจะไม่ได้แจกนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตังค์แล้วนะครับผม อันนี้ต้องรอดูนะครับ ถ้ามีผมก็จะหามาแจกนะครับผมก็ ทุกคลิปเลยนะครับ ก็ที่ผมแจกนะทุกคลิปเลยต้องกดไลค์ให้ถึงสองร้อยไลค์ด้วยนะครับ ถึงผมจะแจกนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูกิจกรรมใหม่ก่อนนะครับผม อืมอืมอืม ผมไม่ค่อยมีตังค์ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ อันนี้ แบบยังไงอะทุกคน รหัสนี้ผมก็ซื้อมาไม่แพงเท่าไหร่นะครับแต่รหัสบัตรไฟนั้นผมซื้อมาแพงสุดแล้วนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยเนาะเพราะว่ากว่าผมจะซื้อรหัสมานี่ก็ <laughs> เหงื่อแทบไหลนะครับเพราะว่า มันก็ตังนะครับ กว่าจะหาได้นะครับผม แล้วต้องเอามาแจกด้วยแต่ผมเต็มใจแจกอยู่แล้วครับแต่ว่ายอดไลค์ไม่ถึงนะครับทุกคลิปเลย แต่ผมก็แจกอยู่แล้วเนาะแต่ต้องรอดูก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอไปดูกิจกรรมใหม่ก่อนนะครับ กิจกรรมรถนะครับผม ตัวนี้เลยนะฮะ เอ้ยแรงเลยนะตัวนี้ บวกความทนทานด้วยทุกคน อย่างดี สุ่มไปเลยฮะ ไม่น่าได้นะครับ ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวละครกันบ้างนะครับ โอเค เนี่ยพวกชุดก็มีประมาณนี้นะอันนี้หัวนะครับ จะมีหัวแรด้วยเนาะหัวไอ้โบลิ่งโบลิ่งอะไรเนี่ย หัวที่มันมาพร้อมแลกนาล็อกอะทุกคนเนี่ย แม่นำกลับมาขายด้วย มีแว่นตาด้วยนะครับ ของก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ซื้อมาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับผม ดูเองเลยนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจพูดครับ อ่านี่ตัวละครผู้หญิงนะครับ ชุด ช่วงนี้ผมนอนไม่ค่อยเต็มเต็มอิ่มเลยนะครับเพราะว่า เล่นเกมอย่างเดียวเลยนะครับ แบบตื่นเช้ามาตาบวมอะไรเงี้ยทุกคนใครเคยเป็นบ้างคอมเมนต์บอกผมหน่อย ผมแม่งตาบวมทุกวันอะไอ้เหี้ย ใครที่ถามผมนะครับว่าผมอายุเท่าไหร่ผมอายุสิบห้านะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ สัตว์เลี้ยงก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคอลเลกชันกันบ้างนะครับผมท่าทางก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม ดูเอาเลยนะครับผมขี้เกียจพูดแล้วเมื่อยปากมากเลยทุกคน อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูอ่าปืนอัปเกรดกันบ้างนะครับผม ปืนอัปเกรดไม่มีสักกระบอกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลังอาวุธกันบ้างนะครับผม เป็นแบบรหัสของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันแล้วแต่งบประมาณอะถ้ามีงบเยอะผมก็จะหารหัสดีๆกว่านี้มาหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีตังค์จริงๆนะครับแต่ผมก็ต้องหารหัสมาแจกนะครับเพราะว่ามันเป็น อ่า มันต้องทำอ่ะเพราะมัน ผม แจกรหัสตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ มันต้องทำผมมาไกลแล้วทุกคน มันต้องทำไปเรื่อยๆเนาะ นี่คาตานะนะครับผมไฮไลท์เราอยู่ที่คาตานะนี่เลยนะครับ น่าจะแพงสุดในรหัสนี้แล้วเนาะคาตานะนี่ ระเบิดนะครับ